ชอบไลฟ์สด
อืม
นางก็ทักไลน์มา แม่นางไม้มายืนดูอยู่ข้างหลัง
อืม
หนูก็เอาหรอแกยืนอยู่ตรงไหนตรงนี้
อืม อืม
หรือตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้
อืม
เขายืนอยู่ข้างหลังพี่หนุ่มเลยตรงนี้เหรอหนูว่าอย่างเงี้ย
อ่าท้าทายซะเลย
ใช่ใช่หนูก็คือแบบตรงนี้เหรอใช่พี่หนุ่มอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
หนูอ่ะตอนแรกหนูไม่ดูหนูแล้วก็หนูเฉยๆกับหมอดูพระหนูก็ไหว้ อะไรชอบทำบุญไหมหนูก็เวลาทำทานอย่างเงี้ยชอบทำทานกับคนเพราะพี่ใหม่สอนไว้ว่าทำทานกับคนกับสัตว์อ่ะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแกชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งมันมีน้องคนหนึ่งทัก
อืม อืม อืม
direct IG มาหาหนูตอนที่หนูถึงหอพี่หนุ่มจะมีเสือ อยู่ตรงหิ้งนะคะอย่างนั้นอย่างนี้หนูก็
อืม
เสืออะไรวะ หนูก็เสืออะไรวะเวลาพี่หนุ่มแขวนหรือพี่หนุ่มอะไรหรือแบบพี่หนุ่มใส่อย่างพี่หนุ่มจะปวดหัวอย่างงู้นอย่างนี้หนูก็
อืม
เสืออะไรวะอันไหนลองคุยกันดิอะมันจะไงวะอะไรอย่างเงี้ยหนูเห็นเสือตรงหิ้งพระพี่หนุ่มอยู่ตรงพานตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าเขาแรงมากเลย
เออ เออเออ อืม
หิ้งพระเสืออะไรวะหนูก็ไปค้น
อืม
วิหนูมีจริงแล้วหนูมีจริงแบบเสือหลวงพ่อเปิ่น
อืม อ่า
ตอนนั้นหนูบูชาไว้แบบไว้นานมากจนลืมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ติดตัวเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเวลาที่หนูแขวนอ่ะ
อืม
หนูเหมือนหนูเมารถ
อืม
ความรู้สึกเหมือนเมารถอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูเมารถหนูก็เลยแบบ
เหรอ อืม
ถอดไว้ที่หิ้งหนูก็เลยบอกอีนีเวอร์ว่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่านไหนลองท้าทายดูซิอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสักหน่อย
ซะหน่อยและวันนั้นอ่ะหนูก็ชอบไลฟ์สด
อืม
นางก็ทักไลน์มา แม่นางไม้มายืนดูอยู่ข้างหลัง
อืม
หนูก็เอาหรอแกยืนอยู่ตรงไหนตรงนี้
อืม อืม
หรือตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้
อืม
เขายืนอยู่ข้างหลังพี่หนุ่มเลยตรงนี้เหรอหนูว่าอย่างเงี้ย
อ่าท้าทายซะเลย
ใช่ใช่หนูก็คือแบบตรงนี้เหรอใช่พี่หนุ่มอย่างงู้นอย่างนี้ เขาชอบเวลาพี่หนุ่มไลฟ์สดหรือแต่งหญิงเขาเอ็นดูแล้วเขาอยากรู้ให้พี่หนุ่มรู้ด้วยว่า
อ่า
เขาอยู่ตรงไหน
อืม
อ่ะไม่สิ
อืม
เดี๋ยวพาไปดูกับเลยอ่ะโอเคงั้นเปิดกล้องกันหน่อยก็เปิดกล้องแล้วห้องหนูอยู่ชั้น
อืม
2มันต้องหนูไม่อยากลงลิฟต์หนูก็เลยอยากเดินบันไดหนีไฟ
อ่า
มันก็จะมืดๆหน่อยปุ๊บหนูก็เดินลงมา แล้วมันก็พูดอุ๊ยหนูก็ ใครยืนอีก
อืม
แล้วก็ใครยืนอีกมันมี คนนึงเป็นผีบางพี่หนุ่มอยู่ตรงบันไดอะ
โอ้นี่บอกสถานะเลยนะ
แต่ว่าความรู้สึกหนูอะใช่แต่ความรู้สึกตอนที่หนูเดินผ่านอะหนูวืบจริงเหมือนเราเดินผ่านคนอะเหมือนเราเดินสวนกันปกติแล้วมันมีลมน้อยๆอะลมเบาๆแบบบุ๊บหนูก็อ๋อเหรอ
อืม อ่า อ่า
ตรงนี้เหรอ
อืมอืมอืม
ใช่พี่หนุ่มเสร็จปุ๊บหนูก็เลยเดินเดินเดินลงมาอ่ะนี่หน้าหอ อ่ะพี่หนุ่มหันหน้าเข้าหน้าหอนะแล้วก็
อ่า
หันขวาแล้วก็เดินตรงไปแล้วก็หันซ้ายเข้าข้างหอแล้วมันมืดหนูก็อ่ะมืดอ่ะเดิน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 ไปเสร็จปุ๊บ
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาดีใจที่พี่หนุ่มรู้ว่าอยู่ตรงนี้หนูก็เลยตรงไหนวะ
อืม อ่า
หนูก็คำครับแม่ตอไม้อยู่ตรงนั้น ตอไม้ที่ตัดไปแล้วอะ
อ่า
ตอไม้ที่ตัดไปแล้วหนูบอกเรื่องจริงเหรอเนี่ย ใช่เขาดีใจมากที่พี่หนุ่มมา เห็นแล้วก็รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาดีใจโน่นนั่นนี่หนูก็
อ่า